อืม
ให้น้องถ่ายดีกว่ามาเดี๋ยวซีดเดี๋ยวไม่ได้ถ่าย
แชมป์แชมป์จับตรงนี้เลยแชมป์ยืนจับตรงนี้ อืม ไม่เป็นไรซีดก็เอาแบบซีดซีดนี่แหละเนี่ยแค่นี้แหละจบแล้ว อือออกแล้วเนี่ยไม่มีแล้ว
อืมไม่ค่อยเยอะเนาะ
ใช่ถ้าถ้ามาไวมันก็แบบไม่นี่ไงพี่
อืม
โอ้พี่จูตรงนี้ปวดเหรอแมว
อืม
ตรงนี้ปวดเหรอ
ไม่ปวดมากหรอกก็ทิ่มเข้าไปในเนื้อมันก็เจ็บ
ไม่ไม่มันมีเล็บ ต้องเอาออก ต้องเอาออก มีเล็บ
โอ้
เนี่ยนิดนึงมันก็แบบซีดแล้วเนาะ เอาจริงๆนะพูดถึงอะถ้าแบบมันมาโดนตรงที่ปวดอะ
เออ
ถ้ามันตรงที่ปวดอะ
อืม
เฮ้ย ยันโคนเลยเหรอเนี่ย ถ้ามันตรงที่ปวดอะนิดนึงมันก็ซีดแล้ว
อืม
เนี่ย มันเป็นตรงที่
โอ้
เบาละ
อืมอืม
แค่แบบคือพูดง่ายๆนะถ้าโดนตรงที่ปวดน่ะ
อืม
นิดนึงมันก็ไอ้นี่แล้ว
กดกดเจ็บเจ็บ
<laughs> เฮ้ย โอเค โบเลยอ่ะ
อืม
ขนาดแบบไม่ไม่อันนี้นะแต่ดีที่ว่ามันไม่มีหนังพี่
อืม อืม
ตัดเล็บออกแล้วก็แล้วถ้ามาไวมันจะไม่มีหนังขึ้นมา
อืม
พอไม่มีหนังขึ้นมามันก็แบบว่าไม่ไม่ไม่ซีดมาก โอเคแล้วเนาะพี่เนาะ
จ้ะ จะไม่เจ็บแล้ว
โอเค